นิวยอร์กซิตี้ present day วัดอ่านไม่ทัน มีเสียง ทำเสียงไง บอกเสียงไม่ทัน ก็คือเข้าบ้านไม่ได้ครับมาถึงบอกเฮ้ยเข้าบ้านไม่ได้ลืมกุญแจเขาก็เลยงัดเข้ามา หน้ามึงบันเทิงมาก นี่บ้านใหม่เหรอจะ เฮ้ย เอาโอ๊ยเอา จะเดี๋ยวนะ ลูกยังเด็กเลยนะลูก ยังเด็กยังเล็กพาเพื่อนเข้ามาในบ้านไม่ได้นะ แล้วกูจะสโลว์ no เมียบอกว่า I am your father <laughs> no New York City พี่อ่านไม่ทัน เอเจนต์17อีกแล้วครับ มึงบันเทิง <laughs> มึงบันเทิงคนเขา โอ้ คนเขาตายมาบันเทิงอะไรมึงจะเขียนหน้าไม่เกิน อาบน้ำแบบ shower to shower ใช้โดบแบบ ใครอยากเห็นผมอาอีกครับ คราวหน้าผมจะใส่แบบแบบ เต็มที่เลยครับ ใครไปเห็นผมในงานคอร์สนะโอ้ย คุณจะไม่เห็นว่าผมเป็นผู้ชายเลยครับจะคุณจะเดินมาจีบผมเลยครับ อาจจะ อยากกันในหนังอ่ะ งง ว่าตอบได้จัดให้ว่าเอ้าอยู่ข้างหลัง เฟล จะกันในหนังเนาะ มันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอยู่ในห้องนี้ครับ แอนบอล โอ้โห แบบไปสู่สุคติครับ
You saved me, man.
หลับตาตาย
A massacre. These armed thugs just appeared from nowhere.
หน้าอม ทุกอะไรนี่มันใครเนี่ย
We need to get help. I can make the call from the control room one floor up.
หน้าขาวเ หมือนหอบ เลยครับ
Can you take me there?
หอบ
Sure. Sounds good.
พิคีลาฮิกาฮิกา เลยหอบเลย
We gotta get moving, please.
ครับ
Home free. This way.
อาจารย์ เก๋ เอ้ยกลางแขนกลางขา สงสัยหนูมันมาทำรัง เจาะสะพุนใช่ สงสัยแถวนี้ปลวกเยอะนะครับ ไม่ได้นะ เราต้องกินน้ำ <laughs> การมาดูหน้ามันจะไม่มีอะไรสุขเท่าการมาดูหน้าไอ้นี่ <laughs> เราต้องไปบังคับ คันโยกคันโยกมันก็แบนแบน อะ ทำไมมันไม่อาอาวะ อาอา กูอาอาเองก็ได้เดี๋ยวแป๊บ อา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 โอ้โห มึงทำมาจากอะไรเนี่ยบองข้าวหลาม ข้าวหลาม กูอดแดกข้าวหลามเลยครับกูยิงข้าวหลาม หนูโอ้นี่ไงครับหนูมาชอบทำรังอะ โอ้ What the fuck กูแดกหนูได้ไหมเนี่ยกูหิวเหลือเกิน กูจะแดกหนูละ